สวัสดีครับ วันนี้เชฟชวนชิมจะพามาทำแกงไตปลาอร่อยรสชาติเผ็ดร้อนจัดจ้านตามสไตล์อาหารใต้ วันนี้เชฟชาติเลือกใช้เป็นน้ำแกงไตปลาสำเร็จรูป พอดีเชฟชาติไปออกงานมา ผู้ประกอบการให้ลองนำมาทานดูปลาโอ2ตัวโตๆนำมาย่างให้หอม แล้วแกะเนื้อนำหม้อหรือกระทะตั้งเตา แล้วนำแกงไตปลาลงไป น้ำแกงไตปลาค่อนข้างที่จะมีรสชาติจัดจ้านท่านผู้ชมสามารถเพิ่มเติมน้ำเปล่าได้ตามชอบนะครับ แล้วเคี่ยวน้ำแกงไตปลาให้เดือด แล้วปรุงรสชาติเพิ่มเติมได้ตามชอบ เชฟชาติจะตัดน้ำตาลทรายนิดเดียวพอนะครับ รสชาติของเขาอร่อยอยู่เลยนะครับ รสชาติถูกปากแล้วเราก็นำผักของเราลงไป เริ่มด้วยหน่อไม้ เคี่ยวหน่อไม้ให้ออกกลิ่นออกรส แล้วก็ตามด้วยมะเขือเปราะ กดมะเขือเปราะให้จมน้ำแกง แล้วก็ลงเป็นถั่วฝักยาวตามลงไป แล้วเคี่ยวให้มะเขือกับถั่วพอมีความสุก อย่าให้ช้ำจนเกินไปนะครับนำปลาย่างที่เราแกะเนื้อไว้ลงไป แล้วก็เคี่ยวซ้ำเชฟชาติให้แกงไตปลาของเราห้วนๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ชิมรสชาติ ขอบอกเลยว่ารสชาติเผ็ดร้อนจัดจ้าน แบบสไตล์อาหารใต้ของแท้เลยครับ เท่านี้แกงไตปลาอร่อยๆทำทานง่ายๆของเราก็ได้นะครับ สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากๆเดี๋ยวเชฟชาติจะมาทำแกงไตปลาแกงกันแบบสดๆให้ชมกันอีกทีนึงนะครับ จะทานคู่กับขนมจีน หรือว่าจะทานคู่กับข้าว รับรองว่าเผ็ดร้อนจัดจ้าน ถูกปากโดนใจคนชอบทานอาหารใต้แน่นอน ก็ฝากท่านผู้ชมลองนำไปทำทานดู สวัสดีครับ